สวัสดีครับ ECONS Friday วันนี้นะครับ เรื่องต้นทุนการผลิตนะครับ ก็เป็นตอนที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้ผมมีข้อแนะนำเรื่องของการออกแบบโครงสร้างและขั้นตอนการผลิตนะครับ ซึ่งมันเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ ถ้าเราจะทำต้นทุนอย่างจำกันได้นะครับ ก็คือว่าอย่างต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยเราก็ต้องทำ BOM มันต้องคำนวณมาจากสูตรการผลิตนะครับ แต่ถ้าเราจะทำเรื่องของค่าแรงค่าส่วนผู้การผลิตค่าใช้จ่ายการผลิตต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมีข้อมูลที่เรียกว่า Routing นะครับ ทีนี้ไอ้การออกแบบ BOM กับ Routing เนี่ยมันมีความสำคัญครับ เพราะว่าถ้าเราออกแบบผิดตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับ โอกาสที่เราจะไม่ประสบความสำเร็จในการ implement ระบบ ERP ในส่วนของ Manufacturing เนี่ย เยอะเลยนะครับ เช่นคุณออกแบบละเอียดเกินไป คุณไม่สามารถเก็บข้อมูลได้นะครับ ก็ไม่ work นะครับ ออกแบบหยาบเกินไปก็ไม่ได้ข้อมูลตามที่ต้องการนะครับ วันนี้ผมก็เลยมีตัวอย่างให้พวกเราดูนะครับเผื่อเป็น เอาไปใช้นะครับในการกำหนด สูตรการผลิตแล้วก็ขั้นตอนการผลิตในโรงงาน ดูภาพนะครับ ก็คือผมมีตัวอย่างนะครับของการทำผลิตเป็นแก้วแล้วกัน เป็นแก้วเซรามิกโรงงานผลิตแก้วนะครับ ก็เริ่มจากเอาดินมานะครับ เอาดินมาอัดขึ้นรูปนะครับ กลายเป็นแก้วนะครับ จากนั้นก็เอาไปเผานะครับ แล้วก็เอาไป เคลือบนะครับ ให้ได้เป็นแก้วเสร็จเคลือบเสร็จต้องเผา เพราะงั้นเดี๋ยวน้ำเคลือบมันจะไม่ติดนะ จากนั้นเนี่ยก็เอาไป พ่นสีทาสีนะครับ เอาไปเพ้นท์นะครับ แล้วก็ต้องเผาอีกรอบหนึ่งเพื่อให้สีมันติด จนกระทั่งเราได้เป็นแก้วสำเร็จรูปนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการผลิตนะครับ ง่ายๆนะครับ ทีนี้ ทางเลือกในการออกแบบ BOM กับ Routing ของเราเป็นยังไงนะครับ คุณจะเห็นว่า ทางเลือกที่1นะครับ ผมออกแบบแบบนี้นะครับ อันนี้เรียกว่ามี BOM ทั้งหมด กี่ชั้นครับ 7 ชั้นเลยนะ เลเวล0เนี่ยก็คือสินค้าสำเร็จรูปนะครับ ก็คือทุกขั้นตอนเนี่ย ที่เราผลิตนะครับ จากภาพก่อนหน้านี้ก็คือมันมีการเก็บสต็อก ก็แปลว่าทุกๆรหัสทุกๆตัวในนี้เราต้องตั้งรหัสสินค้าหมดเลย ก็คือ work in process ถูกไหมฮะ อย่างเช่นเอาแก้วมาขึ้นรูปเสร็จเนี่ย แก้วขึ้นรูปเสร็จเก็บเข้าคลังก่อนพักไว้ จากนั้นเมื่อจะเอาไปเผานะครับ เพื่อให้แก้วให้ได้เป็นแก้วบิสกิตเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีการเบิกจ่ายนะครับ มีการเปิดใบสั่งผลิต สั่ง แก้วบิสกิตเสร็จก็เบิกเอาแก้วขึ้นรูปเอาไปเผาอย่างเงี้ยทุกขั้นตอนเนี่ยจะมีการเปิดใบสั่งผลิตนะครับแล้วก็มีการเบิกวัตถุดิบมีการบันทึกผลผลิตมีการปิดคำสั่งผลิตเพื่อนำของที่ผลิตในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเข้าคลังพักไว้ก่อน อันนี้คือแบบที่1นะครับจะเห็นว่าแบบนี้ ก็ มันจะได้ข้อมูลที่เรียกว่าละเอียดเลยถูกไหมเวลาเราอยากจะรู้ว่าแก้วที่เผาแล้วยังไม่เคลือบอย่างเงี้ยมีเท่าไหร่เราสามารถพิมพ์ stock card ดูได้เลย นะข้อมูลในเรื่องของการผลิตคุณก็จะละเอียดมากนี่คือแบบที่1นะ มาดูแบบที่2นะฮะ แบบที่2นะครับสมมุติว่าการขึ้นรูปกับเผาเนี่ยเราขึ้นรูปเสร็จเราเผาเลยเราไม่มีการเก็บ stock work in process นะฮะ พอเคลือบเสร็จก็เผาเลยเหมือนกันนะครับไม่มีการเก็บสต็อกนะครับ paint เสร็จเผาเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยจะเห็นว่าเราไม่มีสต็อกในระหว่างกระบวนการใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นใช่ไหมที่เราจะต้องตั้งรหัสสินค้าขึ้นมานะครับแล้วก็ทำ BOM ให้มันหลายชั้นนะครับ ดูภาพ BOM นะฮะถ้าเป็นระวางแบบนี้ นะฮะจาก7ชั้นเมื่อกี้ เหลือแค่4ชั้น นะครับก็คือถ้าข้อพิจารณาตรงนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเราไม่มีสต็อกอ่ะคือมันเป็นกระบวนการต่อเนื่องมันไม่จำเป็นครับที่เราจะต้องไปตั้งเป็นสต็อก เพราะมันเป็นการเพิ่มงานไงมันมีทั้งใบสั่งผลิตมีการเบิกระหว่างกระบวนการนะครับ อ่ะแล้วทีนี้เราไม่สร้าง BOM แล้วสร้างเป็นอะไรก็คือสร้างเป็น routing แทนนะครับก็คือรหัสสินค้าเนี่ยอย่าง แก้วที่เผาแล้วอย่างเงี้ยเราก็ใส่ไปเลยครับว่ามี2ขั้นตอนก็คือขั้นตอนที่1เนี่ยคือขึ้นรูปขั้นตอนที่2คือเผาคือเป็น routing แทน อ่ะ routing กับ BOM เนี่ยมันต่างยังไงก็คือว่าถ้าเรากำหนดเป็น BOM ใช่ไหมเรามีรหัสสินค้าเรามีสต็อกเนี่ยก็คือมี stock card มีการเบิกจ่ายอันนี้เราได้ตัวเลขที่แน่นอนใช่ไหม แต่ถ้าเราดีไซน์แบบว่า ขั้นตอนที่1เป็นเผาขั้นตอนที่1เป็นขึ้นรูปเนี่ย2เป็นเผาเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะบันทึกเวลาลงไปใน routing ได้แต่ถ้าหากว่าสต็อกมันมีเท่าไหร่เนี่ยอันนี้อาจจะไม่แม่นยำเท่าวิธีแรก พอเห็นภาพนะ แต่วิธีนี้มันจะลดทั้งใบสั่งการสั่งผลิตนะครับเรื่องของการเบิกวัตถุดิบแล้วก็เรื่องของการบันทึกผลผลิตการปิดคำสั่งผลิตพวกนี้น้อยลง transaction ในระบบก็จะน้อยลงนะครับ แต่แลกมาด้วยความที่ มันยากขึ้นนะฮะ ลองมาดูอีกแบบหนึ่งเนาะ แบบนี้เล่นแบบ กระบวนการแบบอัตโนมัติเลยต่อเนื่องเลยใช่ไหมถ้าต่อเนื่องเลยนี่แสดงว่า work in process ถ้าไม่มีเลย ถ้าอย่างนี้เนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องไปสร้างสต็อกไม่จำเป็นเลยนะเราออกแบบ BOM ง่ายๆเลยครับอันนี้เขาเรียกว่า BOM ชั้นเดียวเลยนะครับ BOM ชั้นเดียวเลยนะครับก็คือจากวัตถุดิบเนี่ย ผูกกับสินค้าสำเร็จรูปเลยนะครับหน่วยต่างๆก็ผูกกับสินค้าสำเร็จรูปเลย แปลว่าในวิธีนี้คือมีใบสั่งผลิตใบเดียวเลยนะเบิกวัตถุดิบครั้งเดียวตัดตอนต้นกระบวนการ แต่คุณก็ใส่ขั้นตอนการผลิตไปมี6ขั้นตอนคุณก็ขั้นตอนที่1ตั้งแต่ขึ้นรูปจนกระทั่งสำเร็จรูปจนกระทั่งบรรจุ อย่างเงี้ย นะครับก็วิธีนี้เนี่ยมันก็เหมาะกับกระบวนการผลิตที่มันเป็นอัตโนมัติใช่ไหมครับเพราะว่า เราไม่มีสต็อกระหว่างกระบวนการนี่เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปดีไซน์ BOM ให้มันเป็นหลายชั้นแต่เราทำขั้นตอนการผลิตให้เราสามารถบันทึกเวลาการผลิตเข้าไปได้ว่าณตอนนี้แต่ละขั้นตอนเนี่ยมันผลิตไปถึงไหนแบบนี้คุณก็ดูสถานะการผลิตได้เหมือนกัน นะครับ โอเคอันนี้เป็นไอเดียมี3 option ให้เลือกแล้วคุณชอบแบบไหนล่ะใช่ไหม ไม่ได้ชอบแบบไหนหรอกมันต้องออกแบบให้มันเหมาะกับ กระบวนการผลิตเรานะครับอ่ะผมสรุปให้แนวทางเลือกเนาะ อ่ะ3ทางเนี่ยก็คือถ้าเป็นทางเลือกที่1เนี่ยจะเห็นว่ารหัสสินค้ามีต้อง10รหัสทางเลือกที่3มีแค่5รหัสเท่านั้นถูกไหม ตัวใบสั่งผลิตก็ต้อง6ใบแต่ใบทางเลือกที่3เนี่ยมีใบเดียวทางเลือกที่2มี3ใบ นะครับการรับจ่าย transaction ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีถึง20รายการแต่ในขณะที่ทางเลือกที่2และ3เนี่ยก็จะมีน้อยกว่านะครับจำนวนขั้นตอนผลิตเท่าเดิมครับคือยังไงมันก็เท่าเดิมเพราะว่าไม่งั้นมันเป็นสินค้าสำเร็จรูปไม่ได้มันก็ยังคงมี6ขั้นตอนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากจะเลือกแบบไหนเนี่ยต้องออกแบบนะครับให้เหมาะสมมันมีผลกับความสำเร็จเลยนะในการ implement ระบบ ERP นะครับ ผมสรุปให้แบบนี้ครับอันที่1เนี่ยก็คือมันต้องวัดได้หมายถึงว่าคุณต้อง มีตัวชี้วัดน่ะเป็นจำนวนชิ้นเป็นผลผลิตที่เราสามารถวัดได้นะฮะแล้วก็เก็บข้อมูลได้ด้วยนะครับไม่ใช่ไม่มีใบรายงานเลยอย่างเงี้ยเอาตัวเลขที่ไหนมาคีย์ในระบบมันเป็นไปไม่ได้เลยนะเราก็ต้องออกแบบใบรายงานที่บันทึกหน้างานนะครับตามขั้นตอนที่เรากำหนดด้วยนะครับ มาตรฐานที่ตั้งเนี่ย มันต้องปฏิบัติได้คำว่าปฏิบัติได้ในที่เนี้ยก็อย่างเช่นrouting เนี่ย1ชั่วโมงทำได้กี่ชิ้นอย่างเงี้ย มันก็ต้องเป็นต้นเป็นมาตรฐานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณตั้ง standard สูงเกินไปเนี่ยมันทำไม่ได้เนี่ยตัวต้นทุน ก็สูงใช่ไหม ตั้งต่ำอย่างเงี้ยมันก็ต้นทุนมันก็ไม่ได้ต้นทุนที่มันใกล้เคียงความเป็นจริงนะฮะ ต้องท้าทายด้วยนะครับเพราะว่าในเรื่องของการผลิตเนี่ยมันก็ต้องเอาการผลิตที่มันเป็นคำว่ามาตรฐานก็คือต้องมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ แล้วก็พัฒนาต่อได้เมื่อทำได้แล้วเนี่ยก็ต้องมีการปรับปรุงกระบวนการอย่างสม่ำเสมอนะครับ BOM Routing ไม่ได้ว่าเซตรอบเดียวแล้วจบอย่างนี้ไม่ใช่นะครับก็ควรจะ คือใช้ระบบ ERP อ่ะมันจะมี feedback ไงมันมี actual มาเทียบพอมี actual มาเทียบปุ๊บเนี่ยคุณต้องรู้ละว่าเอ้ยมาตรฐานมันสูงต่ำหรือว่าการผลผลิตเนี่ย มันสูงหรือต่ำกว่ามาตรฐานเราต้องปรับแก้หรือพัฒนาอะไรนะครับ แบบนี้มันถึงจะเป็นการใช้ระบบต้นทุนหรือระบบควบคุมการผลิตที่มีประสิทธิภาพ ควบคุม2อย่างนี่แหละนะครับ ใช้วัตถุดิบอย่าเกินมาตรฐานใช้เวลาตามที่กำหนดที่ Routing กับ BOM นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มีข้อแนะนำเท่านี้ครับสวัสดีครับ